สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แนะนำให้รู้จักคำว่า โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไป เราสามารถสมมุติให้คำพูดแบบนี้เนี่ยนิยมใช้ในการพิสูจน์คำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายแบบเดียวกัน สามารถนำไปช่วยในการทำข้อสอบแบบตัวเลือก แม้แต่เติมคำตอบก็สามารถทำได้กำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านนี้ A นะด้านนี้ B พื้นที่สีเขียว สีชมพู สีฟ้า มีค่าเท่ากัน จงหาอัตราส่วน A ต่อ B เพราะฉะนั้น WLOG นะ without loss of generality นะก็โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้ อันนี้ก็เป็นภาษาตำรา ภาษาทำข้อสอบว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตร สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้นะพื้นที่ S S S เท่ากัน AB เป็นตัวแปรด้านนี้ยาว 2568 สัดส่วน AB นะพื้นที่นะรูปนี้บ้างนะสี่เหลี่ยมจัตุรัส AB เป็นตัวแปร ความยาวด้านนี้ 2025 พื้นที่สีเขียว สีชมพู สีฟ้าเท่ากัน ให้หาอัตราส่วน AB A เป็นตัวแปร B เป็นเลข 1 ด้านนี้ยาว 1 ให้หาสัดส่วน AB ทั้งสามภาพนี้เนี่ยคำตอบเท่ากันนะเพราะฉะนั้นคำว่านะโดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้สมมติรูปนี้ก็ได้ สมมติรูปนี้ก็ได้ สมมติรูปนี้ก็ได้นะเพราะในการทำข้อสอบนะตัวแปรตัวเดียว b เป็นเลข 1 ย่อมง่ายกว่าในการหาอัตราส่วน AB เพราะว่าคำตอบมันเท่ากัน โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้พบเห็นในตำราทั่วไปถูกใช้มานานเป็นพันๆปีแล้วนะ เพราะฉะนั้น B ตัวนี้ 2025 นะความยาว AB ตัวนี้ 2568 สัดส่วน AB มันก็เท่ากับกรณีที่ B เป็น 1 AB เป็น1นะ เอาอันไหนมาคิดเลขง่ายกว่ากันต้องตัดสินใจกันเองนะในการสอบ นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ ใช้ได้ในกรณีที่ข้อสอบเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกหรือเติมคำตอบเพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบวิธีทำนะเพราะฉะนั้นแทนค่า b เป็น 1 ab 1นะพอได้ a เป็น1บวกรูท5ส่วน2มั่นใจในคำตอบไปเลยนะเอาไปใช้งานได้ มาดูข้อพิสูจน์กัน ด้านนี้ a ตัวเล็กด้านนี้1เซนติเมตร ด้านนี้1เซนติเมตร พื้นที่สีเขียว1ส่วน2คูณฐานคูณสูงตัวนี้คูณแล้วนะ พื้นที่นะสีฟ้า1ส่วน2คูณฐานคูณสูง จับมาเท่ากันเท่ากับ s ได้สมการที่1และ k เท่ากับ a ส่วน1บวก a พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าประกอบด้วย3ชิ้น S S S แล้วก็ชิ้นที่4นะชิ้นนี้1ส่วน2คูณฐานคูณสูง นะ3ชิ้นนี้มันเท่ากันก็เอา3คูณด้วย1ส่วน2คูณฐานคูณสูงพื้นที่สีเขียว จัดรูป a เท่ากับ1บวก k k รู้แล้วมาแทนค่าแก้สมการหาค่า a a มีค่าเท่ากับ1บวกรูท5ส่วน2ตัวนี้แหละเรียกว่าอัตราส่วนทองคำ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะโจทย์ข้อนี้ งั้นถ้าถามว่าอัตราส่วน AB มีค่าเท่าใด ตอบได้เลยอัตราส่วนทองคำ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ